ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับช่อง BOY UGLY CHANNEL เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ทุ่งนาที่เป็นโคกหนองนาของเรานะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตว่ารั้วลวดหนามของเราได้เสร็จแล้วนะครับ นี่ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ใส่ เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็คือใส่ แค่กันสัตว์เข้ามาใน ที่ที่เราปลูกต้นไม้เฉยๆนะครับ นี่ รั้วลวดหนามก็ได้เสร็จแล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ไว้ เราปลูกข้าวนะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนที่เราทำโคกหนองนานะครับ ก็จะอยู่ ติดกันก็จะอยู่ฝั่งนี้ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงเย็นแล้วนะครับ หลังจากที่เราทำกับข้าวเสร็จแล้วเราก็เลยออกมาถ่ายให้ดูนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปรอบๆให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าจะมีตรงที่ย้อนแสงนิดนึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ขอแวะกลับกล้องนิดนึงนะครับ นี่นะครับเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ลวดหนามของเรานะครับ ใส่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ ตอนนี้อากาศก็ยังไม่ร้อนเท่ามันก็5 โมงเย็นแล้วเนาะก็ไม่ร้อนแล้วครับ เห็นไหม จะเดินได้ไหมเนี่ย เพราะว่าพี่เขยก็ได้มาไถ เพื่อที่จะเตรียม ดินแล้วนะครับคือไถนาเตรียมดินแล้วนะครับ ที่จะทำ ปลูกข้าวในปีต่อไปแล้วนะครับ โอ้เดินยากนิดนึง นี่นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ไว้อย่างนี้นะครับ ไม่ใส่ลวดหนามไว้อย่างนี้พอเวลาเขามา เลี้ยงวัวนะครับ ช่วงหน้าแล้ง ที่มันเป็นหน้าแล้งกว่านี้นะครับ วัวก็จะเข้ามา ในที่นาของเรา แล้วก็มันอาจจะไปกินต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับ คุณพ่อก็เลยตัดสินใจล้อมให้มันเสร็จไปเลยนะครับ ทำครั้งเดียวให้มันเสร็จไปเลย โดยการมาออกมาทำรังวัดอย่างดีเลยนะครับ ก็คือ แบ่งเขตแบ่งแดนให้มันเสร็จเรียบร้อยไปเลย ไม่ต้องมาทำอีกนะครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสมาก แล้วก็ออกมาเดิน รอบที่นาของเรานะครับ นี่ คลิปนี้ก็จะให้ดูไปรอบๆนะครับ จะไม่ค่อยได้พูดอะไรหรอกครับ เพราะว่า มันก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนอกจากที่เราทำ นอกจากที่ เราล้อมรั้วเสร็จนะครับ ก็มีเสียงนกเสียงการ้อง นานี้มันเป็นเกาะนะครับ เพราะว่ามันจะมี ห้วยล้อมรอบไว้เลย สำหรับคนที่มีนาอยู่ข้างในมันก็จะเป็นเกาะ มีหยากไย่ด้วยนะ หยากไย่เข้านาเข้าตา เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีคนมาหัดเป็นทำโคกหนองนาเยอะแล้วนะครับ เพราะว่ารัฐบาลเขามีงบให้แต่ว่าของเราไม่ได้งบรัฐบาลนะครับ เป็นงบส่วนตัวทำเอง จ้างรถมาขุดเอง นี่ โอ้ ตอนเย็นๆคนก็จะออกมาทุ่งนาเยอะนะครับ เพราะตอนนี้เขาก็เริ่ม ที่จะปลูกพืช ปลอดสารพิษไว้กินกันแล้วนะครับ เหมือนที่เราปลูกเหมือนกัน ใช้น้ำหมัก แทนปุ๋ยเคมี นี่นะครับ ส่วนที่เราล้อมไว้ นี่ ส่วนปลูกข้าวก็จะประมาณ5ไร่นะครับ ก็ไม่เยอะนะครับแล้วก็แบ่งมาทำโคกหนองนาอีก5ไร่ นะครับ ต้นกระถินนั้นลงก็เริ่มโตแล้วนะครับ ก็เริ่มสูงแล้ว ต้นใหญ่ๆก็จะอยู่รอบนอกนะครับต้นไม้ที่มันจะต้อง ต้นใหญ่ๆก็จะปลูกไว้ด้านนอก สะพานก็ยังไม่ได้ ทำพื้นนะครับคุณพ่อก็ยังไม่ได้ ไปทำพื้น แต่เราก็จะลองข้ามไปก่อนได้หรือเปล่า ถ้าตกนี่ก็คือเจ๊งเลยนะครับ <laughs> น่ากลัวอยู่นะครับ สะพานมันยังไม่ได้ทำพื้นนะครับ ไม่เสี่ยงดีกว่านะครับกลัว กล้องตกด้วยไม่กันน้ำด้วย ไม่เหมือนออสโม ไม่เหมือนกล้องอันเก่านะครับมันกันน้ำ เดินรอบ พระอาทิตย์ก็กำลังอยู่ปลายไม้พอดีเลย ก็ถือว่าเป็นการมาเดินออกกำลังกายนะครับเพราะอยู่บ้านก็ นั่ง ขายของชำทั้งวัน ก็ตอนเย็นก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวแล้วก็มาเดินเล่นนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิป อัปเดต ให้ผู้ที่เข้ามาชมด้วยนะครับ ต้นกล้วยโตเร็วมาก ต้นนี้น่าจะเป็นต้นยางนานะครับ ที่อยู่ด้านนอกนี้ น่าจะเป็นต้นยาง เก็บบรรยากาศตอนเย็นๆไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำประตูนะครับ คุณพ่อก็กำลังวางระบบน้ำใหม่นะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวจะได้ถึงเวลาเข้าไปในหมู่บ้านแล้วนะครับ ปิดรั้วไว้ก่อน เพราะเขาจะไล่วัวเข้ามานะครับ เดี๋ยวมันเข้ามาไม่พร้อมกัน นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามา รับชมและก็ขอบคุณผู้ที่ติดตามด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ